Ripple เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถึงแม้ว่า ราคาของ Ripple นะครับ จะไม่แกว่งเท่ากับ Ethereum และ Bitcoin ก็ตาม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Business Model ของมันนะครับ หรือการทำธุรกิจของมัน Ripple เป็นเงินนะครับ ในการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ คือท่านสามารถที่จะแลกเปลี่ยน เงินสกุลคริปโตเคอเรนซีนะครับ ผ่านเครือข่ายนี้ได้เลย ฉะนั้น Ripple นะครับ เรียกโดยชื่อย่อว่า XRP ซึ่งประมาณ 5 ทุ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ XRP มี จำนวนนะครับ หรือมีเงินค่าเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 16.14 บาท 14 สตางค์นะครับ คือประมาณ 16 บาทจุด14 สตางค์นั่นเองนะครับ Ripple นะครับก็ผลิตออกมาเพื่อจะใช้ในการแลกเปลี่ยน ต่างๆนะครับ แลกเปลี่ยนเงินสกุลท้องถิ่นต่างๆนะ รวมถึง Ripple เนี่ย Ripple นะครับผู้ก่อตั้งเนี่ยเขาจะมีการตลาดแบบพิเศษหน่อยนะครับ คือว่าในระยะแรกนะเขาจะผลิตเหรียญนะครับมาประมาณแสนล้าน Ripple ด้วยกันนะครับ และผลปรากฏว่าเขาปล่อยเงินหมุนเวียนในตลาดเนี่ยประมาณ 70% นะครับ เพื่อให้เหรียญหรือในสกุลของ XRP เนี่ยมันมีมูลค่านะครับ ในพอร์ตของตัวเองเนี่ยนะครับ รวมถึง XRP หรือ Ripple นะครับ ก็จะมี Business Model นะครับ คือว่าเขาจะเป็นสื่อกลางนะครับในการแลกเปลี่ยน เหรียญ Cryptocurrency นะครับ ซึ่งเหรียญ Cryptocurrency เนี่ย ในโลกของดิจิตอลเนี่ยมันมีเงินสกุลมากมายนะครับ ที่อยู่ในตามแพลตฟอร์มต่างๆ ถ้าท่านได้ เห็นพวกเกมนะครับ ก็จะมีเหรียญสกุลของเขานะครับ และก็พวกเกมเหล่านี้นะครับ ก็จะเอามาแลกเปลี่ยนนะครับกับ XRP นะครับ และ เงินสกุลย่อยๆเหล่านี้นะครับ หรือเงินสกุลท้องถิ่นนะ มันก็จะเอามาผูกกับ Ripple นะครับ และ Ripple เนี่ยจะค่อยๆประสานนะครับ เงิน fiat ด้วยนะครับ แล้วก็ คริปโตเคอเรนซีในท้องถิ่นเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ คือค่อยๆที่จะกลมกลืนเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อจะศึกษาเพื่อจะผนวกกับ เงินที่เป็นท้องถิ่น ด้วยนะครับ มีหลายบริษัทนะครับที่ทำอย่างนี้นะครับ ใช้เหรียญของ XRP เนี่ย เป็นเหรียญในอัตราแลกเปลี่ยน มีอะไรบ้างนะครับ ในทางธุรกิจมี ธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่เรียกชื่อว่าบริษัทว่า Lazoo นะครับ LAZ หรือ C นะครับ OOC นะครับ สกุลเงินเนี่ยสร้างขึ้นมานะครับก็คือเป็นซูนะครับเป็นเงินสกุลย่อยของดิจิตอลนะครับของบริษัทนั้นนะครับบริษัทสร้างแอปอารมณ์ carpool ผสม Grab นะครับก็คือเป็นบริษัทที่เป็นบริการขนส่งนะครับแบบเดียวกับ Grab เลยนะครับใครที่ต้องการที่จะ ใช้บริการนะครับก็จะ เรียกนะครับโดยสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับว่ารถเหล่านี้นะครับมีการเปิดใช้บริการเหมือนแท็กซี่นะครับก็สามารถเรียกผ่านแอปได้นะครับซึ่ง พอเวลาเรียกผ่านแอปเนี่ย นะครับมันจะต่างกับ Grab เนาะ Grab นะครับจะ ใช้นะครับในการ โอนนะครับ แอปนะครับของธนาคารเนี่ยผ่าน Grab นะครับแล้ว Grab ก็แปลออกมาเป็นเงินของ Grab ใช่ไหมครับ แต่ว่าซูนะครับหรือลาซูเนี่ยมัน จะแปลงออกมาเป็นเงินสกุลของตัวเอง ซึ่งเงินสกุลของตัวเองเหล่านี้นะครับมันจะไปโคกับ XRP หรือ Ripple อีกทีนะครับ Ripple จะรองรับเหรียญท้องถิ่นนะครับดังนั้นนี่เป็นเหตุที่ทำให้เหรียญ XRP นะครับกับ Ripple เนี่ยมันแกว่งนะครับมันแกว่งคือมันไม่ขึ้นสูงสุดสักทีมันไม่ขึ้นได้มากกว่านี้สักทีนะครับเป็นเพราะว่ามันไปอิงอยู่กับ บริษัทท้องถิ่นนะครับหรือว่าโมเดลหรือ business ท้องถิ่นมากเกินไปอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ ราคาของ XRP ไม่ได้แรงมากนะครับเท่ากับ Ethereum กับ Bitcoin นะครับ และ Ripple นะครับก็หรือว่า Lasu นะครับก็ ใช้ระบบนี้นะครับในการแปลงเหรียญขึ้นมานะครับคือ มันมีการโคกันนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับของ Lasu นะครับคือสามารถ กำหนดผู้ใช้แอปนะครับสามารถขุดเงินใหม่ได้ด้วยนะครับคือยิ่งมีการใช้ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Lasu มากยิ่งขึ้น เงินนะครับสกุล XRP ก็จะถูกขุดตามอุปสงค์อันนี้คล้ายๆกับ Ethereum นะครับ แต่ Ethereum เนี่ยคือต้องการที่จะ สร้างหรือขุดเหรียญนั้นหรือว่าเป้าหมายนะครับที่จะเล็งไปหาเหรียญนั้นโดยตรงแต่ว่า XRP หรือ Ripple นะ ขึ้นอยู่กับ ธุรกิจนั้นจะปังหรือไม่ปังนะครับหรือว่าต้องการเงินมากเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นเหตุหนึ่ง นะครับซึ่ง การแทนที่การสมการเนี่ยก็จะต่างกับ Bitcoin นะครับแต่ Lasu นะครับเอาแรงจูงใจเนี้ยไปผูกกับ Business Model ที่กล่าวก็คือนะครับการสร้างเงินใหม่จะขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยนะครับของผู้ใช้คือระยะทางที่วิ่งและความหนาแน่นของผู้ใช้ในพื้นที่ที่วิ่งคือจำนวนผู้ใช้นั่นเองนะครับจะเห็นว่าเงื่อนไขทั้งสองนี้สอดคล้องกับการสร้างรายได้ของ Lasu นะครับ เพราะเท่ากับผู้ใช้นะครับแอปและหวังจะได้เงินใหม่ต้องคอยเปิดแอปนะครับซึ่งเปิดโอกาสที่จะเรียกใช้งานโดยสารในระบบนั่นเองก็คือ การที่จะ ได้เหรียญใหม่ๆขึ้นมานะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้โดยสารเนี่ยมีการใช้ แอปพลิเคชันหรือว่า ใช้บริการของธุรกิจนั้นนะครับและเรียกเงินที่เป็นเงินสกุลดิจิตอลมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งความต้องการนี้จะทำให้เหรียญ Ripple และ XRP มีจำนวนเพิ่มขึ้น เท่ากับสิ่งที่ต้องการผ่านธุรกิจตัวนั้น ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสุดท้ายกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารก่อนใครนะครับ เรามี2ช่องทางคือ Facebook คือ 3Do นะครับ และ YouTube คือ The Mustard Seed Channel นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับถ้าเกิดอยากที่จะปรึกษาเรื่องเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับและก็การกู้เงินต่างๆในระบบแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะครับ คุยการเงิน โลกดิจิตอลโลกยุคดิจิตอลนะครับกับโค้ชบีได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน